สวัสดีครับ Praew Charity นะครับ เราเจอกันทุกปีเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะวาดอะไรเลยนะครับ ปีนี้นะครับเราจะเอารายได้ทั้งหมดนะครับ ไปช่วยกับคนที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับ เดี๋ยวผลิตจะวาดอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวให้ดูกันเองนะครับ เป็นอะไรครับผม เขียนว่า eyes on you นะครับ รายได้ทั้งหมดนะครับ เราจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยทางด้านสายตานะครับ ผลิตก็เลยวาดเป็นรูปดวงตานะครับ แล้วก็บอกว่า eyes on you ก็คือเราก็จะแบบ ก็คือเราก็จะคิดถึงพวกคุณนะครับ แล้วก็เราก็จะนำเงินทั้งหมดเนี่ยนะไปช่วยช่วยเหลือนะครับ ให้ทุกคน happy นะครับ แล้วก็ love love ส่งใจไปให้ครับ ครับสุดท้ายแล้วอย่าลืมนะครับ มาร่วมทำบุญกับผลิตนะครับ และ Praew Charity นะครับแล้วเจอกันครับ